สวัสดีครับทุกๆคน ผมธนาพาโชคนะครับ วันนี้ ผมจะมาลองไถไร่ดูนะครับ มาดูสิครับมันจะเป็นยังไง ไถไร่ครั้งแรกครับ กับการไถไร่ครั้งแรก พอดีวันนี้พ่อเขาไปธุระครับ ผมก็เลยถือโอกาสว่าจะมาลองดู เนี่ยครับดู รถไถเรา อันนี้รุ่นปู่ไปแล้วนะครับ นี่เก่าแก่ บุกเบิกครับตัวนี้ <laughs> มาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกัน ว่าจะเป็นยังไง จะไถได้หรือเปล่า จะรอดหรือไม่รอดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดู การไถไร่ของผม <laughs> จะเป็นยังไงครับแอดธนามาไถไร่ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่นะครับข้างหลัง นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ไป ไปครับดู ไปครับ ไถได้ครับไถได้ ไถได้นะครับ พอได้ครับพอได้โอ้ เป็นไงครับดูข้างหลัง พอได้ไหมครับ พอได้เนาะ ก็พอไถได้นะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราต้องรอดูกัน อ้าว เจ็บนะครับเจ็บแล้ว โอ้ มันไม่ถนัดนะครับทุกคน <laughs> ขับไม่ถนัดเลย พักก่อนครับพักก่อน คือมันต้องขับสองมือครับ พอดีอันนี้เราขับมือเดียว ถือกล้องด้วยขับด้วยมันก็เลยไม่ถนัด เดี๋ยวพักก่อนครับ จริงๆก็อยากพาดูนานๆนะครับ <laughs> แต่คงไม่รอดแล้วดูแล้วครับ คงได้แค่นี้แหละครับ <laughs> เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับทุกคน ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปแค่นี้แหละครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกๆคน